ดวงเด่นแรงที่สุดรายลัคนา 20 พฤศจิกายน 2568 ฮอตมากแม่ วันนี้ 20 พฤศจิกายน 68 เป็นวันที่ดาวหลายดวงมีการเคลื่อนย้ายสำคัญ โดยเฉพาะดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก การเงินและความสุข ที่ส่งผลถึงเรื่องคู่ครองและลาภผลโดยตรง และดาวเสาร์ ดาวแห่งความมั่นคงและความรับผิดชอบที่เดินหน้าเต็มตัว ดังนั้น ลัคนาที่แรงสุดๆในวันนี้ คือลัคนาที่ได้รับพลังงานดีจากดาวเหล่านี้เต็มๆครับ ลัคนาที่ดวงปังและเด่นที่สุด ลัคนากัน โอ้โห ชาวลัคนากันคือตัวแม่ที่สุดในวันนี้ ไม่มีใครเกิน คือแบบจึ้งมาก จังหวะนี้อะไรที่อยากได้คือมาหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรัก หรือเรื่องงาน คือมันลงตัว และมีสิทธิ์พลิกเกมได้เลย เรื่องเงินทองคือเบอร์หนึ่ง เตรียมรับลาภลอย หรือเงินก้อนใหญ่ที่มาจากงานที่ทำหรือการลงทุนที่เคยทิ้งไว้ อย่าคิดมาก คือมีสิทธิ์ถูกหวย รวยเบอร์แบบไม่ทันตั้งตัว หรือไม่ก็มีคนเปย์หนักๆ เรื่องงานธุรกิจ คือเข้าตาผู้ใหญ่สุดๆ ไอเดียที่นำเสนอไปคือผ่านฉลุย มีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่ หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำให้อนาคตมั่นคงและรุ่งเรืองกว่าเดิม คือลุยได้เลยไม่ต้องกลัวพลาด ความรัก ถ้าโสด คือเสน่ห์แรงเกินต้าน คนเข้ามาจากหลายทิศทาง มีโอกาสเจอคนที่จริงจัง และพร้อมดูแล ถ้ามีคู่ ความสัมพันธ์คือแน่นแฟ้น คุยกันเรื่องอนาคต และการสร้างฐานะได้เลย คือวันนี้จะทำอะไรก็มีแต่คน support อธิบายแบบละเอียดตามหลักโหราศาสตร์ไทย ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ดาวสำคัญที่ส่งผลดีต่อลัคนากันมีดังนี้ครับ 1. ดาวศุกร์ V เจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนภพที่ 2 และภพที่ 9 ตำแหน่ง ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่ดีมากๆ และกำลังโคจรส่งพลังงานเข้าสู่เรือนสหชะ หรือเรือนการติดต่อ สังคม และพี่น้อง นั่นหมายความว่าลาภผลการเงินของคุณในวันนี้ จะมาจากช่องทางการสื่อสาร การติดต่อเจรจา การเดินทางระยะใกล้ หรือการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูง หรือสังคม ความเด่น เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวแห่งโภคทรัพย์และความสุข การที่ดาวศุกร์เด่นแรง จึงส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนแบบฟลุกฟลุกหรือได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินแบบไม่คาดฝัน 2. ดาวพฤหัสบดี J ดาวประจำตัวของเรือนพันธุและเรือนปัตตนิ ตำแหน่งยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นการแปลงร่าง หรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง เมื่อเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ครองเข้ามาเปลี่ยนแปลงในเรือนมรณะ ก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาได้รับการแก้ไข หรือได้คู่ครองที่เข้ามาช่วยในการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างมั่นคง 3. ดาวเสาร์ S เจ้าเรือนภพที่ 5 ตำแหน่งโคจรอยู่ในเรือนอริ ซึ่งในกรณีของลัคนากันที่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ การลงทุน ลูกหลาน โชคลาภอยู่ในเรือนอริ อุปสรรค หมายความว่าคุณจะสามารถควบคุมและจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน การลงทุนที่เคยมีปัญหาจะเริ่มเห็นทางออก หรือสามารถเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโชคลาภได้ สรุปเจาะลึก ลัคนากันในวันนี้จึงโดดเด่นอย่างมากในเรื่องการเงินที่ได้มาอย่างง่ายดายและฟลุกฟลุกสุขเด่น และมีความมั่นคงในชีวิต เสาร์จัดการอุปสรรคได้ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่ดีที่สุดครับ ลัคนาที่ดวงรองลงมาแต่ก็แรงไม่แพ้กัน ลัคนาพิจิก ชาวพิจิกเตรียมตัว ออร่าจับ วันนี้คือวันของคุณในการเป็นเซเลบหรือเป็นที่สนใจของคนรอบข้างมากๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็มีแต่คนอยากคุย อยากขอความช่วยเหลือ หรืออยากทำความรู้จัก เรื่องงานชื่อเสียง คืองานเข้าแบบจุกๆ แต่เป็นงานที่ดีนะ ชื่อเสียงของคุณจะโด่งดัง หรือคำพูดของคุณจะมีน้ำหนัก มีอิทธิพลต่อคนอื่น ใครที่ทำงานที่ต้องใช้เสน่ห์ในการเจรจา หรือติดต่อสื่อสาร คือปังไม่ไหว เรื่องความรัก ถ้าโสด คือคนสเปคดีเข้ามาแบบตรงๆ อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตเข้ามาสนใจ ถ้ามีคู่จะได้รับของขวัญหรือคำพูดที่หวานซึ้งจากคู่ครอง เป็นวันที่รู้สึกมีค่าสุดๆ คือเป็นวันที่รู้สึกมีค่าสุดๆ อธิบายแบบละเอียดตามหลักโหราศาสตร์ไทย ลัคนาพิจิกได้รับพลังงานที่ดีจากดาวศุกร์และดาวพุธ ดาวศุกร์วี เจ้าเรือนปัตตนิ และเจ้าเรือนวินาศ ดาวศุกร์กำลังโคจรเข้าสู่เรือนตนุ เรือนตนเองทำให้ชาวพิจิกมีเสน่ห์ดึงดูด และมีออร่าเป็นพิเศษ ส่งผลให้ความรักและความสัมพันธ์เข้ามาอย่างง่ายดาย แต่ระวังเรื่องความลับและการเงินจากหนี้สินเก่า เพราะมีพลังงานจากเรือนวินาศร่วมด้วย ดาวพุธ ME เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะ ดาวพุธโคจรในเรือนตนุเช่นกันทำให้สมองแล่น มีไหวพริบปฏิภาณดี และมีโชคลาภหรือผลประโยชน์ที่ได้มาจากเรื่องเก่าๆ หรือการแก้ปัญหาที่เคยติดขัด สรุปทิ้งท้ายสำหรับชาวลัคนากัน นี่คือวันทองของคุณครับ ลุยเลย อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆ ในเรื่องเงินและการงานผ่านไป ส่วนลัคนาอื่นๆ ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่พลังงานของลัคนากันคือมาเต็มสุดในวันนี้ครับ